ไม่ได้
กราบสวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนจ้า วันนี้เสนอเมนูตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่ง
ก็มีผักบุ้งแจ่ม มามาจ้ะ แซ่บนำกัน
แม่เดี๋ยวขอกินด้วย ตรวจให้หน่อยด้วย ตรวจให้ด้วย
แป๊บนึง แม่กินก่อน
โอเค
คำใหญ่ๆ โดด
โห
โห เผ็ด
ไหนอะ
โอ้ย พอดมาไอ้เจ้า
ฮะ
จังซั่นละ วันเสาร์ <laughs> มาจ้ะพี่น้อง มีแต่ตำบักหุ่งกับมันนี่แหละจ้ะ
บักหุ่ง
แซ่บคือเก่า ของมักเนาะ
ของมักหลาย
มักหลาย
มักกี่จ้ะ
มา คำใหญ่ๆ ไปนำกันจ้ะ โอ้ เบิ่งตีมือนะ
ใส่นี่เลย แม่
มาเลยจ้ะปลาลูกเนี่ย
มาเลยจ้ะปลาลูก
แซ่บ
แซ่บ
ตำบักหุ่งแซ่บหลาย
ตำบักหุ่งแซ่บหลาย แม่ เอาคำใหญ่ๆ ดูให้หนูดิ ดูคนเลย เป็นหนูปั้นก่อน
นี่นะ
เอ๊ะ เสร็จแล้วเนี่ย ใส่ไปแล้ว ทุกคน
แซ่บๆ พามึงซื้อน้ำส้มตำ
ไหน ปลาร้านั่นน่ะ
มือปริศนาพี่น้อง มือหน่อย
มือหนูเอง
ๆ มือหนูเอง จ้ะ
แซ่บหลาย แม่ดู ขัดโตโต
คำโตๆ พริกแห้งตำ ป้า สีสัน อากาศร้อนเนาะ บรรยากาศร้อนๆ ป๊าด ข้าวเหนียวจ้ำเด้เนาะ นัวดีคัก น้ำส้มตำ แม่นเด็ดใบเหรอฮะ
แม่ เอาส้มตำใส่ให้หน่อย จะทำให้เผ็ดเลยค่ะ
นี่ พอแล้ว พอแล้วลูก เดี๋ยวแม่ก็จะปิดคอมเมนต์แม่ เผ็ดหน่อยๆ ก็เอาเนาะพ่อเนาะ กินส่ำมีแล้วจ้ะพี่น้อง
ส่ำมี
มีส่ำใดกินส่ำนั้น
กินส่ำไหนก็กินส่ำนั่น
มีส่ำใดกินส่ำนั้น
เดี๋ยวนะแม่ นี่ค่ะทุกคน
จ้า แซ่บคักแซ่บแน่
แซ่บคักแซ่บแน่ ปั่นครับ ปั่น ปั่น ให้เป็นตาเบี้ยว
โอ้ย ช้อนไม่เอาลูก อย่าทำ
แม่เหรอ เออ แม่ ดูให้หนูด้วย นี่ครับทุกคน
ตำน้ำส้มตำเนี่ยพี่น้อง เผ็ดคักเผ็ดแน่จ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงส่ำนี้ละจ้าพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ไปแล้วจ้า เผ็ดแฮง